ค่ะ วันนี้นะคะก็จะนำเสนอความรู้เรื่อง Cardiovascular System นะคะ ประกอบการเรียนรายวิชา Anatomy หรือกายวิภาคศาสตร์ค่ะ จัดทำโดยนักศึกษารหัส หกหกหนึ่งสี่หกสาม นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ ส่งอาจารย์กลุ่มกายวิภาคศาสตร์ และหลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ Cardiovascular System นะคะ หรือระบบไหลเวียนโลหิต ทำหน้าที่ในการขนส่งสารต่างๆ เช่น อาหารและออกซิเจนไปทั่วร่างกาย และนำของเสียกลับคืนมา ส่วนประกอบสำคัญของระบบนี้มี สาม ส่วนได้แก่ เลือด เป็นของเหลวที่นำสารต่างๆ เข้าและออกเซลล์ หลอดเลือดเป็นท่อที่ให้เลือดไหลผ่าน และสุดท้ายหัวใจทำหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดค่ะ
เลือด หรือ blood เลือดมีหน้าที่ในการส่งออกออกซิเจน ส่งของเสียไปทิ้ง ควบคุมค่า พี เอช ของร่างกาย ควบคุมการแข็งตัวของเลือด ควบคุมระบบภูมิคุ้มกัน และสุดท้ายขนส่งฮอร์โมนค่ะ
เมื่อนำเลือดไปปั่นจะได้ส่วนต่างๆ ดังนี้ พลาสมา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Buffy coat น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Formed Element สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความแตกต่างระหว่างพลาสมากับซีรั่ม พลาสมาเนี่ยก็คือน้ำเลือดจากเลือดที่ใส่สารกันแข็ง ส่วนซีรั่มนะคะก็คือน้ำเลือดเหมือนกัน แต่จะเป็นน้ำเลือดที่ไม่ใส่สารกันแข็งค่ะ
เม็ดเลือด เม็ดเลือดแบ่งออกเป็นสองชนิด ได้แก่ เม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดงมีประมาณ สี่ถึงหก ล้านเซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิลิตร และสอง เม็ดเลือดขาวมีประมาณ ห้าพันถึงหนึ่งหมื่น เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิลิตรเช่นกันค่ะ
ฮีมาโตคริต หรือ เอช ซี ที เป็นการตรวจหาดูความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงที่อัดแน่นในปริมาณเลือดทั้งหมด หรือเป็นปริมาณของเม็ดเลือดแดงที่คิดเป็นร้อยละต่อปริมาณของเลือด เมื่อปั่นเลือดจนเม็ดเลือดแดงแยกออกจากพลาสมา เม็ดเลือดแดงเนี่ยจะอัดแน่นอยู่กันที่ก้นของหลอด การตรวจหาค่าฮีมาโตคริตอาจตรวจแยก หรือเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจนับเม็ดเลือดอีกด้วยค่ะ
อาร์ บี ซี Diseases หรือ Red Blood Cell Diseases คือโรคที่เกิดจากเม็ดเลือดแดง ได้แก่ โรคโลหิตจาง เมื่อเลือดมีความสามารถในการรับออกซิเจนต่ำ Red Blood Cell ไม่เพียงพอ หรือขาดธาตุเหล็ก เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะโรคโลหิตจาง โรคที่มีเม็ดเลือดต่ำเนื่องจากขาดวิตามิน บี สิบสอง เรียกว่า Pernicious Anemia และโรคที่มีเม็ดเลือดแดงมากเกินไป เรียกว่า Polycythemia ทำให้ค่าฮีมาโตคริตสูงค่ะ
เม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวมีสองประเภท คือ มีแกรนูลและไม่มีแกรนูล มีแกรนูลได้แก่ นิวโทรฟิล อีโอซิโนฟิล เบโซฟิล และไม่มีแกรนูลได้แก่ โมโนไซต์ และลิมโฟไซต์ค่ะ
เม็ดเลือดขาว นิวโทรฟิลเนี่ยมีประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีนิวเคลียสสามพูขึ้นไป แกรนูลเม็ดเล็กละเอียด สอง อีโอซิโนฟิล มีประมาณ หนึ่งถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นิวเคลียสมีหูโทรศัพท์สองพู แกรนูลมีสีแดง สาม เบโซฟิล น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นิวเคลียสสามพูขึ้นไป แกรนูลมีสีดำกระจายไปทั่ว สี่ โมโนไซต์ มีประมาณ สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นิวเคลียสคล้ายไต คลานเหมือนอะมีบา และสุดท้าย สี่ ลิมโฟไซต์ มีประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดงเล็กน้อย นิวเคลียสเกือบเต็มเซลล์ค่ะ
ค่ะ และนี่ก็จบไปแล้วนะคะ กับความรู้อย่างคร่าวๆของระบบ Cardiovascular System ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ